เข้าปากไม่ได้นะ
นางงามพาไปรีวิว by รถเบนซ์กับ Kwangtung ค่ะ นางงามพาไปรีวิว by รถเบนซ์กับ Kwangtung ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้รถเบนซ์และ Kwangtung ค่ะ นางงามพาไปรีวิวนะคะ วันนี้นะคะ เรากองประกวด เอ็ม ยู ที ขอนแก่นนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากทางวังโคเรียนะคะ บาร์บีคิวปิ้งย่างนะคะ โดยคุณบัวนะคะ ได้ให้เกียรติพวกเรานะคะ มาลิ้มลองอาหาร อยากจะบอกเลยว่าอาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูรีวิวกันเลยค่ะ
เอาล่ะ อย่าคิดว่าคำเท่านี้เข้าปากไม่ได้นะ
เออใช้ Android ไม่เป็นมัน save รูปยังไงวะ
แม่ปุ้ย ฟ้องแม่ปุ้ยแล้วค่ะ
ค่าชีส
วันนี้เหรอ
วันนี้วันนี้ตอนเย็นตอนเย็น
ตอนนี้ไม่เย็นเหรอ?